ปูเสือกินข้าวหน้าบ้าน เป็นอะไรอ่ะไม่พิมพ์ให้กูเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โมโห
มันต้องเป็นอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยว
แม่โมโห น้อยอะเนาะ
ปูเสือกินข้าวหน้าบ้าน
เออ
น่ะมันก็ไม่พิมพ์ให้กูกูปูก็ได้
พิมพ์เองเลย
ปู ปูเสือกินข้าวหน้าบ้าน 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 เป็น เป็นอะไรอ่ะไม่พิมพ์ให้กูเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โมโห
มันต้องเป็นอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่โมโห โมโห siri
อบอุ่นสนุก
ใช้งานมันเยอะ
เออเออ
สนาน
มันเลยแฮง
เออ
อบอุ่นกินข้าวนอกบ้านไม่พิมพ์
อ่ะ เออ นั่งทะเลาะกับโทรศัพท์
พิมพ์เองก็ได้วะ
ทะเลาะกับโทรศัพท์ด้วย
แม่
หืม
เป็นไรอะ
มันไม่พิมพ์สนามเขียนยังไงอภร
สอเสือนอหนูสระอานอหนู
สนุกสนานก็คือเหมือนสนามอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่สนามอะ
สนุกสนาน
นอนน้อยอะเนาะ
ปูเสือกินข้าวหน้าบ้าน
เอออ่ะ
น่ะมันก็ไม่พิมพ์ให้กูกูปูก็ได้
พิมพ์เองเลย
ปู เสือก็ต้องอันนี้เองแล้วล่ะ ปูเสือกินข้าวหน้าบ้าน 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 เป็นอะไรอ่ะไม่พิมพ์ให้กูเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โมโห
มันต้องเป็นอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่โมโห โมโห siri
อบอุ่นสนุก
ใช้งานมันเยอะ
เออเออ
สนาน
เออ
อบอุ่นกินข้าวนอกบ้านไม่พิมพ์
อ่ะ เออ นั่งทะเลาะกับโทรศัพท์
พิมพ์เองก็ได้
ทะเลาะกับโทรศัพท์ด้วย
แม่
หืม
เป็นไรอะ
มันไม่พิมพ์สนามเขียนยังไงอภร
สอเสือนอหนูสระอานอหนู
สนุกสนานก็คือเหมือนสนามอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่สนามอะ
สนุกสนาน
นอนน้อยอะเนาะ
ปูเสือกินข้าวหน้าบ้าน
เออ
น่ะมันก็ไม่พิมพ์ให้กูกูปูก็ได้
พิมพ์เองเลย
ปู เสือก็ต้องอันนี้เองแล้วล่ะ